นขยัน เวียดนามขยันแล้วทำงานเร็วนะคะ ตอนนี้เด็ดใบสามใบนะคะ เด็ดสามใบนะคะ ตอนนี้จิตเข้าไปแล้วค่ะ ลีทำแป๊บเดียว แซงจิตแล้วค่ะ แซงไทยแลนด์แล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างแข่งขัน <laughs> เด็ดใบค่ะ <laughs> เด็ดใบนะคะ ทำแล้วนะคะลีค่ะ เอา ลีจะแซงจิตแล้วนะคะ เอา จิตนำหน้าครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่นี่ครึ่งนาทีค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไม่นานค่ะ แซง อ่ะ อีกต้นเดียวค่ะ อีกต้นเดียวนะคะ อีกต้นเดียว แซงแล้วนะคะ แซงแล้วค่ะ ลีแซงแล้ว ลีแซงแล้ว เวียดนามแซงไทยแลนด์แล้วค่ะ ตอนนี้ไทยแลนด์ตามหลังอยู่ค่ะ ไทยแลนด์ตามหลังอยู่นะคะ ใกล้แล้วค่ะ นี่ นู่นอีกคนหนึ่งไทยแลนด์น่ะ อยู่ตรงข้ามกัน พ่อหวานเย็นนะคะ นู่นไปละ พ่อหวานเย็นจะแซงพ่อหวานเย็นด้วย ยายหยาดไม่ทำนะคะ ถ่ายวิดีโอก่อน ไว้พรุ่งนี้สตาร์ททีเดียว เอานะคะ
ทำไมมีเด็กสี่อ่ะ
ตอนนี้เวียดนามนำไทยแลนด์ไปแล้วนะคะ สรุปไทยแลนด์ สรุปไทยแลนด์แพ้นะคะ ยกที่ 1
อ้าว ไทยแลนด์กัมพูชา
Thailand from เวียดนาม เวียดนามนำ ส่วนประเทศอะไรนะ เกตที่อยู่ข้างนอก กานา number 3 <laughs> กานาแพ้ <laughs> เลิกแล้วค่ะ งานยังไม่ถึงเวลาแต่นางเลิกแล้ว เกมนี้หยุดไว้แค่นี้นะคะ สรุปไทยแลนด์แพ้ แพ้เวียดนามค่ะ